สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก Ichiban Kuji นะครับ งานจับฉลากชุดนี้มีชื่อว่า Dragon Ball EX Fear Frieza Force นะครับ เป็นงานจับฉลากประจำเดือน สอง ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ รางวัล A กับรางวีรางวัล B กล่องนี้จะเป็นงานรางวัล C นะครับ ก็คือโดโดเรียนั่นเอง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับผม กล่องนี้แบบมีขนาดใหญ่มากครับ ใหญ่แล้วก็หนักจริงๆครับ กล่องนี้น่าจะประมาณ สองถึงสาม กิโลได้นะครับ ก็ด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็จะเป็นชื่อ Ichiban Kuji นะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นลาย Master Lead นะครับ ตรงมุมตรงนี้ก็เป็น Dragonball Z นะครับ แล้วก็เป็นรูปของโดโดเรียเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นหน้าของเขานะครับ โดโดเรียเนาะ แล้วก็เป็นงานรางวัล C นะครับ Master Lead ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์บันไดนะครับ แล้วก็บันไดนำโคนะครับ ตรงมุม ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับผม ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็เป็นข้างหลังจะเป็นรูปเหมือนลายหนังสือการ์ตูนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นรูปของโดโดเรียทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้ยืนเต็มๆตัวเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องครับ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นรายละเอียดของงานนะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปหน้านะครับ ในมุมต่างๆเนาะ ด้าน ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง แล้วก็อันนี้ด้านหน้าของหน้าเขานะ อ่า แล้วก็ให้จะเป็นรูปโมเดลเต็มๆเลยนะครับ เต็มๆตัวอยู่ตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับผม ด้านข้างด้านนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันกับด้านข้างอีกด้านหนึ่งแล้วแต่ว่าเพิ่มเติมมาที่จะมีรูปของฟรีเซอร์นะครับ บอสของเขาอยู่ด้านบน ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องครับผม ด้านบนของกล่องก็มีสัญลักษณ์แมวทองเช่นเดิมนะครับ เป็นงานรางวัล C แล้วก็ Master Read นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปของโดโดเรียอยู่ด้านในเนาะ อันนี้จะเป็นหูหิ้วนะครับ ยังไม่แกะเลยนะครับ วันนี้มาหนึ่งอ่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ครับผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีกล่องน้ำตาลอยู่ด้านในนะครับ ดู โอ้โห ดูความใหญ่ของเขาครับ เปิดออกมาครับ นี่โดโดเรียเขาจะอยู่ข้างในตรงนี้ครับ ดูความใหญ่ของเขาใหญ่มากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราดึงออกมาเลยกันเลย ครับผมพอแกะออกมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับกล่องแบบมันไอ้นี่เราต้องเนี่ยครับแกะมาแบบนี้นะครับ ดึงมาไม่ได้นะครับกลัวมันหักเนาะก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้ส่วนฐานนะ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวก็มีบับเบิ้ลห่อมา แล้วก็ค่อยๆแกะกันเลยครับเพราะตัวนี้โอ้โหหนักจริงๆ เรามาดูส่วนฐานกันก่อนนะครับผมส่วนฐานนี่จะเป็นฐานใสครับฐานใสสีดำอันนี้ใหญ่มากครับ ขนาดฐานใหญ่จริงๆ เพราะว่าตัวโดโดเรียเขาหนักแล้วก็ใหญ่จริงๆครับ ก็เลยต้องทำฐานมาใหญ่เนาะกันล้มเนี่ยครับ ก็เป็นฐานใสปกติครับ มีไม่มีตัวหนังสืออะไรเนาะเป็นฐานใสธรรมดานะครับ โอเค มาเรามาดูตัวกันครับ โอ้หนักจริงครับตัวเนี้ย น่าจะสองสามโลได้ครับตัวนี้ โอ้ หนักหนักตันๆเลยครับตัวนี้ใครชอบโมเดลที่มีน้ำหนักนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ดูดูดูโอเคเลยนะครับเนี่ยดู ดูโดยรวมนี่แบบโอเคเลยครับ ลงสีสวยนะครับ หน้าเขาแบบชมพูก็แบบชมพูเป๊ะครับ โอ้โหโอเคเลยนะครับเนี่ย ได้ได้สวยอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด กันเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นส่วนขานะครับ นี่ส่วนรองเท้านะครับ อันนี้รองเท้ารองเท้าก็เป็นการลงสีปกตินะครับ น้ำตาลขาวเนาะเป็นรองเท้าของ โดโดเรียนะครับ นี่ก็เป็น น้ำตาลขาวเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลัง นี่นะครับ นี่ครับผมรองเท้านี่ไม่มีอะไร นะครับกางเกงก็ไม่มีอะไรเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นการลงสีปกตินะครับ ชุดนี้เขาเขาไม่เน้นไม่เน้นลงไฮไลท์นะครับ สาม ตัวมานี่รางวัล A B C นี่แบบลงสีคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการลงสีธรรมดานะครับตัวนี้เนาะ นี่แล้วก็ มาดูตัวกันครับจะได้ไม่ต้องยกครับหนัก <laughs> นี่ครับผมเกาะก็เป็นการลงสีธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้เกาะเขาจะเข้มสีจะเข้มกว่า สองตัวแรกหน่อยนะครับ นี่ครับผมมีเกาะ สีเข้มเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ลงสีเข้มกว่าสองตัวที่แล้วนะครับ นี่ นะครับด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำตาลเนาะน้ำตาลน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นไล่เกาะ นะครับไม่มีไฮไลท์ไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาดูส่วนแขนครับส่วนแขนที่ทำรายละเอียดดีครับผมมีกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มีหนามนะครับตรงนี้ นี่ครับมีหนามแล้วก็มือครับ มีมือมีเล็บมีข้อด้วยนะครับอันนี้อันนี้แบบทำ มือที่ทำรายละเอียดออกมาได้ดีเลยครับ นี่ครับมีกระดูกมีเส้นเลือดด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมืออีกข้างหนึ่งนะครับ มืออีกข้างหนึ่งก็ทำรายละเอียดได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีกล้ามเนื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนามเนาะ ก็ข้างนี้จะเป็นกำกำปั้นนะครับ อ่า ก็จะมีทาสีเล็บให้ด้วยนะครับ อันนี้ อืม แล้วก็เรามาดูส่วนหน้ากันนะครับ หน้านี้เขาบอกว่าสวยจริงๆ <laughs> ทำออกมาแบบโอ้โหหน้าแบบโดโดเรียเลยครับ หน้าชั่วร้ายมากครับตัวนี้ หัวก็จะมีหนามนะครับ แต่เหมือนที่ผมบอกเนาะ ก็ไม่มีการไล่สีเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ไม่มีการไล่สีเลยนะครับ ก็เป็นการลงสีปกติเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะทำเป็นเหมือนหนังนะครับ หนังย่นๆนะทีนี้ นี่ผมก็ทำรายละเอียดทำดีอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็สเกลเตอร์เป็นสีเขียวใสนะครับ ตรงนี้ นี่สเกลเตอร์สวยงามทีเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ นี่ครับผมก็เอาฐานมาประกอบใส่ขาข้างนี้นะครับ นี่เป๊ะ นี่ครับใส่ขาข้างนี้นะครับ เพื่อการยืนที่มั่นคง ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วผมว่าสวยครับ มีน้ำหนักตัวมีน้ำหนักครับ ลงสีลงสีผิวตัวสวยนะครับ เกาะก็สวยแต่ติตรงที่เหมือนกันเลยครับว่าไม่ตัวนี้ไม่ไม่ไล่สีเลยครับ ไม่มีไฮไลท์เลยนะครับ แต่ว่าโอ้โห ตรงนี้ผมว่าลงสีสวยกว่าซาโบนะเนี่ย แต่ว่าซาโบแพงกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมเอารางวัล A กับรางวัล B มายืนเทียบกันให้ชมนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นงานรางวัล A นะครับ เป็นฟรีเซอร์นั่งยานนั่นเองนะครับ นะครับ เราสังเกตสีเกาะนะครับ ก็อาจจะทำให้มันเป็นธีมเดียวกันเนาะ นี่ครับ สีเกาะนี้จะเหมือนกันเลยนะครับ เกาะนี่ก็คล้ายๆลงสีเหมือนกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นงานรางวัล B นะครับ เป็นซาโบนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เกาะของซาโบนี่ขาวจั๊วะนะครับ ตรงนี้ อ่า แต่ว่าอันนี้มีการลงสีนะครับ นี่ลงสี ลงสีมันดูเหมือนเงาๆขึ้นมานิดนึงเนาะตัวนี้ โอ้โอเคครับ โดโดเรียมันจะสวยกว่าเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม สุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วย สำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ